ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของอ้วนน้อย วันที่ 25 กันยายน 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 4 ฟัน 64 เจาะ 61 62 63 41 42 และ 43 ชุด 3 ตัว 6 0 4 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อยบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ